ทองพูน PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับ ครั้งนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่จะได้ชกใน ONE Championship ONE ใหญ่นะครับ ต้องถามนิดนึงการเตรียมพร้อมทองพูนไฟต์นี้เป็นไงฮะ
ครับ สวัสดีครับ ผมทองพูน PK ครับ ก็สำหรับไฟต์นี้การเตรียมตัวฟิตซ้อมก็เตรียมตัวฟิตซ้อมมา ได้สักประมาณเดือนครึ่งครับผม
เดือนครึ่ง
ครับ
พอไหมฮะ เดือนครึ่งสำหรับทองพูนในไฟต์นี้
ก็พอครับ เพราะเราซ้อมอยู่ตลอด ออกกำลังกายอยู่ตลอดครับ
อืมครับผม จากครั้งที่แล้วถือว่ามีเหตุพอสมควรเหมือนกัน ก็ถือว่าเอา บทเรียนจากครั้งที่แล้วเนี่ยมาปรับปรุงให้ดีขึ้นกว่าเดิม
ครับ
ได้เน้นอะไรเป็นพิเศษครับ
ก็ เราก็เน้นอาวุธหลากหลายมากขึ้น แล้วเราก็เป็นการ ฝึกรีแลกซ์ตัวเองใช้ ลูกหลากหลายที่ได้เสริมมาจากพี่พระจันทร์ฉาย พี่วันฉลองเอยเขาก็แนะนำให้เรา ต้องมีอาวุธหลอก คู่ต่อสู้บ้าง ต้องมีอาวุธหลากหลาย เตะขาต่อย ฟันศอกอะไรก้านคออะไรเงี้ยเราก็เสริมได้ลูกเสริมมาจากพี่ๆครับผม
นะแสดงว่าไฟต์นี้นี่อาวุธเพียบเลยสำหรับทองพูน
ครับ ก็สำหรับไฟต์นี้ก็หลากหลายมากขึ้นครับ ก็เป็นเวอร์ชั่นทองพูนอัปเกรดครับผม
นะ อัปเกรดมาแล้วนะ
ครับ
กับคู่ชกคนนี้ศึกษาเข้ามามากน้อยขนาดไหนครับ
ก็สำหรับคู่ชกคนนี้ก็ต้องยอมรับเลยว่าเราศึกษาเขาน้อยมาก เพราะว่าเขาไม่มีประวัติในการชกมวยไทยให้เราได้ชมเลย คือเราก็ได้ดูโปรไฟล์เขานิดหน่อย วิธีการซ้อมอะไรนิดนึงครับ ครับผม
อืมฮะแต่ว่าเราก็เตรียมพร้อมของเรานี่มาดีแล้วล่ะ
ก็สำหรับเราเราก็วางแผนอยู่ในเกมการชกของเรา เมื่อเราไม่รู้จักเกมการชกของเขา เราก็ ประคับประคองเกมการชกของเรา พยายามบังคับให้เขาเล่นเกมของเราครับ
แสดงว่ายกแรกนี่น่าจะดูเชิงก่อน ยกสองค่อยบู๊
สำหรับตัวเราเองแล้วเรา ต้องบู๊อยู่แล้วทุกยกครับ ครับ แต่ว่า เราก็อย่างที่ว่าก็เพิ่มลูกหลากหลายมากขึ้นครับ
นะฮะไฟต์นี้นี่คิดว่าจะลงเอยด้วยการน็อกเอาท์ไหมครับ
ก็เรา คิดว่ามีเปอร์เซ็นต์สูงครับ เรามั่นใจในการฟิตซ้อมของเรามากกว่าไฟต์ก่อนๆ แล้วก็มั่นใจใน skill การชกของเราที่มีได้พี่ๆมาเสริมเขี้ยวเล็บให้เราก็รู้สึกว่าการออกอาวุธของเราอ่ะมันมีประสิทธิภาพมากขึ้น มีความเร็วมากขึ้น มีความแรงมากขึ้นครับ เราก็มั่นใจว่า เราจะสามารถปิดเกม ได้ไม่ ภายใน3ยกนี้ครับ
นะครับผม
ถ้างั้นพูดถึงเนี่ยฮะ เราแทบจะไม่ทราบอะไรในตัวของคู่ต่อสู้เลยมันทำให้เราหนักใจไหมครับ
ก็สำหรับที่ คู่ต่อสู้เราแทบจะไม่ทราบเลย ไม่รู้เลยว่าสไตล์เขาเป็นยังไงอะไรยังไง คือแต่สิ่งหลักๆที่เรารู้ก็คือเขาเป็นมวยสมัครเล่น ซึ่งธรรมชาติมวยสมัครเล่นจะมีความไวมีความเร็ว คือเรื่องหมัดไม่ต้องพูดถึง ก็ต่างชาติก็มีกันทุกคนครับ แต่ เราก็มองว่าเรื่องประสบการณ์มวยไทยลูกน้ำอดน้ำทนทีต่อทีอะไรเงี้ยเราก็คิดว่าอาจจะเป็นจุดอ่อนของเขาครับ
ครับผม เทียบความกดดันของ ONE ลุมพินีกับ ONE Championship นี่อันไหนกดดันมากกว่า
สำหรับความกดดันนะมันก็ต้องเวทีนี้ครับ ก็เป็นเวที ระดับโลก ซึ่งมีสายตาที่จดจ้องเราทั่วโลก เราก็ต้องมีความกดดันมากอยู่แล้วครับ เป็นเรื่องธรรมดาครับ
แต่คงไม่เกรงนะ
ก็ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่2แล้วเราก็ คือลดความประมาทเราลดลงน้อยลงมาก คือเราตั้งใจโฟกัสเพื่อจะ นำเสนอผลงานของเราออกไปให้ทั่วโลกได้รับชม เราพร้อมจะประกาศ ความเป็นมวยไทยของเราให้ทุกคนได้เห็นแล้วครับ
ครับผมนะครับไฟต์นี้เชื่อว่าแฟนคลับของทองพูนนะฮะรอดูอยู่เพียบเลยคุณอยากจะบอกอะไรพวกเขาบ้าง
ครับ ก็ ก่อนอื่นเลยก็ต้อง กราบขอบพระคุณก่อนเลย ซึ่ง มีมากหน้าหลายคนที่พร้อมจะเชียร์เจี๊ยบพร้อมจะให้กำลังใจเจี๊ยบเจี๊ยบก็ขอบคุณมากๆ ก็ พี่ๆ support เจี๊ยบ เสมอแล้วเจี๊ยบจะ support ด้วยการนำเสนอผลงานอย่างมีประสิทธิภาพที่สุดครั้งนี้คือเจี๊ยบอัปเกรดมาละมีความเป็นมืออาชีพมากขึ้นแล้วรอบเนี้ย ก็ รอฝากเชียร์กำลังใจให้เจี๊ยบด้วยครับ17ที่จะถึงนี้ครับ
คุณว่านิดนึงครับไฟต์ที่แล้วนะเรามีปัญหาเรื่องน้ำหนักไฟต์นี้ช่วยยืนยันการันตีกับแฟนๆหน่อยครับว่าเรื่องของน้ำหนักทองพูนตัวนี้นี่เป็นยังไงบ้างครับ
ครับเรื่องน้ำหนักตอนนี้ก็สบายๆครับก็ผ่านครับรอชั่งจริงก็เป็นวันพรุ่งนี้ครับซึ่งเราก็เตรียมตัวมาดีครับรอบนี้
พูดถึงไฟท์ที่แล้วต่อเนื่องกันเลยนะครับ
ครับ
พูดถึงคู่ต่อสู้ของเรานะฮะ เรารู้สึกว่ามันมีความผิดปกติตรงไหนบ้างระหว่างการชกครับ
คือในเกมการชกเราก็มองว่า ความผิดปกติคือตอนชกอะเรายังไม่รู้เรายังไม่ทราบหรอกครับว่า เป็นยังไงแต่เราก็รู้สึกได้ว่าเขา คือด้วยตัวเราอะเราก็ซ้อมดีมาก แต่เราก็แผ่วไปเรื่อยหมดแรงไปเรื่อย คือแต่ซึ่งคู่ชกเราอะ เขายังคือยกแรกเป็นยังไงยกสามก็คืออย่างนั้น คือเราโดนของเขาเราเหนื่อยเราเจ็บเรา บอบบางไปเรื่อยแต่เขาโดนของเราเขาเฉยแค่นั้นนะครับแต่เราก็ไม่ได้ รู้สึกว่า ตกใจอะไรมากครับ
แล้วแปลกใจไหมครับคือแบบตอนหลังแพ้ลงมารู้สึกว่าแปลกใจไหมมันเฮ้ยทำไมนักมวยคนนี้ไม่หมดเลย
ครับเราก็คือตอนนั้นเราคิดว่าเรายังซ้อมไม่ถึงพอเราไม่ได้ไปแปลกใจอะไรตรงนั้นแหละครับ
อืม
เราคิดว่าเราต้องซ้อมให้ดีกว่าเดิม
อืม
เพราะ
แล้วหลังจากที่ข่าวมาเป็นไงครับเจี๊ยบรู้สึกยังไงครับพอมีข่าวมาแล้วเรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็สำหรับหลังจากที่ข่าวออกมาเจ๊ยบก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันก็ว่าแล้วมันทะแม่งทะแม่งมันแปลกๆเอ๊ะทำไมเราหมัดไม่หนักเหรอเราซ้อมไม่ดีมากพอเหรอทำไมเรา
ทนแรง
สู้เขาไม่ได้
อืม
ทั้งที่แบบ ทุกคนทีมงาน PK อ่ะเขาก็เห็นว่าเจี๊ยบซ้อมยังไง
อืม
ว่าเจี๊ยบ คือมีวินัยขนาดไหนทำไมมันเราแย่ขนาดนั้นวะ
อืม
ประมาณนั้น
คือพูดง่ายคือเหมือนกับผลประกอบการกับสิ่งที่เราพยายามมามันสวนทางกัน
ครับ ใช่ครับมันตรงกันข้ามกันหมดเลย
ถ้างี้ถ้าพูดถึงเนี่ยถ้าตัวของเอลิสเขาพ้นโทษมา
ครับ
rematch อีกทีดีไหม
ก็สำหรับใจเจี๊ยบอะเจี๊ยบอยาก rematch แน่นอนครับคือให้มันหายคาตาหายสงสัยชาว FC ที่เป็น ที่มี เนี่ยอยากจะได้ปลดล็อกตรงนี้ด้วยครับ หรือมีโอกาสก็ทำเต็มที่ครับ
อ่าหลังจากไฟต์นี้นี่มองอนาคตไว้ยังไงบ้างครับผม
หลังจากไฟนี้มองอนาคตยังไงจะมองว่า คือรอบนี้จะ คิดว่าจะมั่นใจว่ามันจะไปได้ดีมากจะไปได้สวยแล้วก็เจี๊ยบก็มีความหวัง ว่าเจี๊ยบอะ อยากจะเป็นผู้บุกเบิกอยากจะสร้างคือตอนนี้มันยังไม่มีแชมป์120 ปอนด์
อืม
นะตอนนี้คือเจี๊ยบมีเป้าหมาย ต่อไปของเจี๊ยบว่าเจี๊ยบอยากจะเป็นแชมป์รุ่น120 ปอนด์ของโลกครับ คืออยากจะเป็นผู้บุกเบิกแม้ตัวเจี๊ยบจะไม่ได้มันก็อาจจะมีน้องๆรุ่น ผ่านมาที่รับเซ็นสัญญามาเนี่ยอยากจะให้ อย่างน้อยๆอ่ะชาวไทยมันก็ได้มีโอกาสที่จะได้ชิมแชมป์โลกเส้นเนี้ยเส้นที่ยังไม่เกิดขึ้นนะครับ120 ปอนด์ครับ มีความหวังไว้อย่างนั้นครับตั้งใจซ้อมหนัก หนักที่สุดหนักให้เต็มที่มันเป็นคือตอนนี้มันเป็น เหมือนจะ เขาเรียกอะไรมันปลายชีวิตของการชกมวยของเจี๊ยบละเจี๊ยบก็ คือมี passion ไว้งั้นตั้งเป้าหมาย คือไว้อย่างเงี้ยครับอยากจะเป็นแชมป์โลก120 ปอนด์ครับ
แต่คืนนี้เป็นน้ำหนักที่น่าจะทำได้ต่ำสุดไหมฮะหรือว่าเราสามารถทำลงไปอีกได้ไหมฮะน้ำหนักนี้
ก็มันเป็นน้ำหนักที่ดีที่สุดในการชกของเจี๊ยบแล้วครับคือถ้าทำต่ำที่สุดก็ได้118 ปอนด์แต่ เราก็เอา120 ปอนด์นี่แหละครับที่มันเป็นเกณฑ์ง่ายๆครับเป็นตัวเลขกลมๆง่ายๆครับ
ขอบคุณมากครับเจี๊ยบครับขอให้สมหวังนะครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ